สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ เช้าที่สดชื่นนะครับ วันนี้เป็นวันที่สดชื่นมากๆ เพราะว่าช่วงช่วงเช้าอย่างนี้นะครับ วันนี้ที่ที่ป่าของเรานะครับ ฝนตกนะครับผม ก็ตอนนี้ได้หยุดตกแล้วนะครับ ผมก็จะเห็นว่าถนนก็แฉะหมดเลยนะครับ ผมโอเคนะครับ เราไปหาอ่าวันนี้เราจะมาหาคุณอ๊อดนะครับอ๊อดกับอ่าขุนศึกเรานะครับแป้นเราอยู่ด้านล่างนะครับ วันนี้เรายังไม่ได้ไปหาแป้นเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาอ๊อดไปออกกำลังกายด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ผมโอเคนะครับ ว้าวนี่ฮะคุณศึกนะครับ อ๋อคุณบานย้ายมาลงมาผูกที่ต้นไม้แล้วนะครับ ผม นี่ฮะขุนศึกนะครับ ก็จะอยู่ตรงใต้ต้นไม้อย่างนี้นะครับ ผมนะพายอ๊อดอยู่ข้างบนนู้นนะครับ ผมโอเค มาดูกันหน่อยนะครับ ผม สวัสดีครับดีนะครับ ผมขุนศึกนะครับ ผม เด็กน้อยของเราโอ้โหวันนี้ดู ดูเนื้อตัวเปื้อนหมดเลยนะครับ เนื่องจากฝนตกนะครับ ผม ว่าไงคุณ คุณกินอะไร เนี่ยเราไปตัดข้าวโพดเมื่อวานนะครับต้นข้าวโพดของเรานะครับ อยู่ด้านล่าง คุณกินอะไรครับ คุณ คุณไม่ตอบนะครับ คุณบอกว่าอร่อยนะครับ ผมกินข้าวโพดนะครับ โอ้โหดูว่าอ๊อดรู้ว่าเราจะไปหาดูดิดีใจนะครับ ผม นะ คุณสวัสดีครับก่อนเร็วครับหน่อยครับสวัสดีครับยัง ครับครับลูก เสียงเสียงดีๆเสียงดีๆครับดีๆลูก <laughs> น่ารักน่ารักหน่อยเร็วบนครับก่อน โอ้โหนะครับ ขุนของเรานะครับ ผมนะสบายดีนะครับ ผม คุณบานเรากลับไปแล้วนะฮะนี่ นี่สวัสดีตอนเช้าด้วยนะครับ ผม นี่แดดก็เริ่มออกแล้วนะครับ ตอนนี้นะ บรรยากาศที่ที่บนดอยนะครับ ที่กระท่อมของเรานะครับ ผม ก็จะเห็นได้ว่านี่นะพายอ๊อดนะครับเอาไปหาสุดหล่ออีกหน่อยนะสุดหล่อตัวใหญ่ของเรานะครับ เดี๋ยวจะพาไปออกกำลังกายด้วยนะครับ เช้าอย่างนี้นะครับ ผม เอาอ๊อดเดินออกกำลังกายทุกวันนะครับแม่แป้นเรา เดินบ้างไม่เดินบ้างนะครับ ผม นี่ฮะคุณอ๊อดเรานะครับ ผม โอ้โหว่าไงลูก อ๊อดว่าไง ว่าไงครับสุดหล่อ ว่าไงครับลูกว่าไงว่าไงครับผม ว่าไงครับสุดหล่อว่าไงลูก โอ้โหนะครับผมนี่นะ เดี๋ยวเราจะพาเดินออกกำลังกายกันนะครับผม วันนี้ดูเปื้อนหมดเลยนะโอ้โหเราจะนั่งตรงไหนเนี่ย ไม่มีที่นั่งเลยนะดูหน้าตาดิ เละหมดเลยนะครับผมดู นี่ฝนตกก็ประมาณนี้แหละนะครับผม นี่ อ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปออกกำลังกายกันนะครับผม อ๊อดไปกันเลย โอเคนะครับตอนนี้เราก็พาอ๊อดมาออกกำลังกายกันหน่อยนะครับ อ๊อดมาเร็วมาลูก นะเนื้อตัวก็มอมแมมหน่อยนะครับ ไม่ได้มอมแมมหน่อยนะเยอะเลยนะครับ วันนี้จะนั่งคอได้ไหมเนี่ยดูดิครับ เปื้อนหมดเลยนะครับ นี่ อ๊อดมาเร็วมาลูกมา ไปเร็ว ก็จะพาอ๊อดออกกำลังกายทุกวันนะครับช่วงเช้าอย่างนี้นะครับผม นี่ฮะ อ๊อดย่าอยู่ด้านล่างลูกอ้าวเฮ้ย หางคุณศึกนะ คนหางช้างก็จะหลุดบ่อยนะฮะช่วงนี้ นี่บางทีมันก็หนีบติดขัดต้นไม้อะไรบ้างอย่างนี้นะ <laughs> เส้นหนึ่ง ถือว่าของดีตั้งแต่เช้า อ่ะอ๊อดมาเร็ว มา โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็ จะพาอ๊อดออกกำลังกายนะครับ ดูครับ มาลงมาเร็วมา แม่จะไปเอาหญ้าคุณศึกทำไมนะลูกมาเร็ว เดี๋ยวหญ้าเราก็มีนะครับเมื่อวานเราไปตัดข้าวโพดมาต้นข้าวโพด มาเร็วมา คุณศึกเราไม่เดินนะครับวันนี้ คุณบานเราก็ ไป เดินทุกวันนะครับไปรับนักท่องเที่ยวนะครับ อ๊อดเรานี่เราจะไปเอามามัดหนึ่งนะไป นู่นข้าวโพดที่เราไปตัดเมื่อวานนะฮะ จับมามัดหนึ่งจับมาเร็ว มัดหนึ่งพอแล้วลูกมาจับมา เร็ว มัดเดียวนะอย่าลืมหมดนะ มาเร็วมาถอย <laughs> ดูครับ มาเร็วมาพอละมา อ๊อดมาเร็ว พอแล้วนะมาเดี๋ยวค่อยมากิน เอาไปเยอะก็ไม่ได้กินหมดนะทิ้งครึ่งหนึ่งนะครับผม มัดเดียวนี้น่าจะกิน พอดีพอดีนะเส้นทางที่เราเดินนะพอแล้วอ๊อดนะเร็ว พอแล้วลูกมาพอแล้วมาเป็นมา อย่าเฮ้มาเร็ว มาเร็วมาเร็วมา นี่ฮะเดี๋ยวจะพาเดินออกกำลังกายนะครับมาเร็ว ทางนี้ลูกมา มาเร็ว ไป ไปลูกไป ไปออกกำลังกายกัน นี่ต้องมีเสบียงไปด้วยนะครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ พายอ๊อดของเรานะครับผม อะไรจะมีความสุขขนาดนี้ไม่มีแล้วนะครับนั่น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 เหยียบหญ้าหมดเลยนะจับดีๆนะ อย่าให้เหลือสักเส้นลูก โอ้โหไม่ได้นะครับผม ตัดไกลนะเนี่ย ตัดครึ่งวันนะครับ ต้นข้าวโพดก็ไกลนะครับผม ตัดแล้วขนขึ้นเองนะครับผมดูนะครับ เนื้อก็เปื้อนหมดเลยนะครับไม่รู้ว่าจะนั่งได้ไหมเนี่ยไป <laughs> วันนี้จะพาอ๊อดไปเดินออกกำลังกายนะครับผมก็ถือเสบียงไปด้วยนะครับ ของอร่อยไปด้วย เดินไปกินไปนะครับ อย่างนี้แหละนะครับผมสำหรับช้างของเรานะครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับเช้าวันนี้นะครับ ดูครับมีหมอกด้วยนะครับช่วงเช้าอย่างนี้นะครับ อากาศเย็นๆนะครับผมที่ป่าของเรานะครับ นี่อันนี้ก็มีช้างโรงช้างด้านล่าง นี่ฮะโรงช้างนะครับ นี่ฮะ อ๊อดเอ้ยมา อ๊อดมา นั่นดูครับ สายกินของเราอะสายเหน็บสายกินนะครับผม นี่ฮะ เราก็จะเดินออกกำลังกายกันไปเรื่อยๆนะครับผม นี่จะเป็นโรงช้างนะครับเห็นไหมครับจะมีช้างด้านล่างนะครับ นี่ฮะ พลายท้องไทยนะครับแล้วก็ พลายหนึ่งงายาวๆนู่นครับอันนี้จะเป็นโรงช้างที่เขา อ่า ช้างช้างพังเขาอยู่กันนะครับผม ส่วนอ๊อดเราไม่ได้อยู่ในโรงนะครับผมเนื่องจากไม่ชอบโรงนะครับอ๊อดมาเร็วมาเร็ว มา <coughs> มาลูกมา มามา ดู จอมงกนะครับจอมงกของเรานะครับคุณอ๊อดนะครับ อ๊อดจอมงกนะครับ เรื่องกินเรื่องใหญ่นะครับ เชือกนี้ต้องบอกเลยว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ ถ้าไม่หอบกินนะครับก็กินหญ้าข้างทางพอมีหญ้าที่ ที่เหน็บไปกินแล้วก็เดินได้ สบายๆซิวๆมากเลยนะครับ นี่ดู ดูการกินนี่ครับ มาลูกมามาทางนี้ <laughs> มาเร็ว โอเคนะครับนี่นะครับก็ได้เวลาที่เราเดินออกกำลังกายกันนะครับโอเคนะครับเราจะ ขึ้นคอดีกว่านะครับ เราก็ขี้เกียจเดินละ แต่ก็จะเปื้อนหน่อยนะเห็นไหมครับไม่เป็นไรนะครับเราก็นั่งได้นะครับเป็นโคลนนะครับ ก็เสื้อผ้าอาจจะเปื้อนทุกวันนะครับเพราะว่าช้างเราก็เล่นโคลนแบบนี้นะ อ่ะลงมามา ดูการขึ้นนะครับเราจะขึ้นแบบ ขึ้นหน้างวงนะครับผมมาตรงตาม ตาม นี่นี่เห็นไหมเขาจะ นี่ฮะเราก็จะเหยียบตรงนี้นะ นี่เห็นไหมครับ ว้าวนะครับแป๊บหนึ่งอ๊อดแป๊บหนึ่งลูก นี่นะครับผมเราก็ อยู่หลังช้างแล้วนะครับในตอนนี้นะครับผมนี่เราก็จะเดินออกกำลังกายกันนะครับไปเลยนะครับนี่ไงครับ นี่กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ดูครับเปื้อนนะ หลังไพออสนะครับทุกคน นี่ สภาพบนสูงสูงชูงงหน่อยบน บนครับก่อนนี่นะครับ ไปลูกไป ไป ไปกันแล้วนะครับผม นี่นะครับตอนนี้นะครับตอนอยู่หลังช้างนะครับก็ก็จะพาเดินออกกำลังกายนะครับเพื่อสุขภาพของช้างนะครับผมเพราะว่าช่วงเช้าอากาศก็ดีด้วยนะครับผมก็อาจก็เดินวันละหนึ่งครั้งนะครับช่วงเช้าแบบนี้ก็เดินระยะประมาณสักสองกิโลได้นะครับ อ่าก็จะมีระยะทางที่เดินไกลก็มีนะครับสี่กิโลนะครับผมแต่วันนี้เราเดินแค่สองกิโลนะครับระยะทางที่วันธรรมดานะครับผมเนี่ย โอเคนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม นี่นะครับออกกำลังกายครับ